สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้หมอฟางยังไม่มีหัวข้อคลิปนะ มาให้ไพ่เล่าเรื่องกันดีกว่า มาเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้คุณมีสภาวะอย่างไง คุณเจออะไร เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ เพราะคลิปนี้คือคลิป random นะคะ แล้วที่หมอฟางได้พูดไว้ท้ายคลิปของเมื่อวาน ก็คือได้เราอัดคลิปไปประมาณ 20 กว่านาที แล้วก็ที่เหลือก็พูดเรื่องตัวเองนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะ ที่พูดไว้นะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเป็นพลังงานที่หลากหลายของเพื่อนๆด้วยนะตอนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะ เจออะไรมาปฏิบัติหรือว่าศึกษาเรียนรู้อะไรมาก็ตาม การที่เรามาเจอกัน ทุกๆอย่างมันมีเหตุปัจจัยอยู่แล้ว มันมีเรื่องราว มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามาได้ยินได้ฟังมาปลดล็อกมาฮิวกันเนาะ แล้วไพ่สำหรับนี้อย่างที่หมอฟางบอกเขาคือนักฮิวตัวยงนะคะ นักฮิวตัวยงแล้วก็เป็นถ้อยคำที่แบบว่ามันเย็นใจอะมันเบาใจมันสบายใจ นะคะ แล้วมาดูกันว่าพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เปิดมาแล้ว เปิดมาถามเขานะ <coughs> ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลนะคะ ท่านผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ ของพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ของแม่หมอฟางนะคะ ในการถ่ายทอดข้อความในวันนี้นะคะ ขอให้พลังงานสุขบวกรักไร้เงื่อนไขค่ะ ได้นำทางในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปค่ะ The Hermit เป็นไง เป็นไง <laughs> The Hermit 1เหรียญนะคะ แล้วก็8ถ้วยนะ 8ถ้วย อ่ะ อ้าว คิงถือเหรียญ นะคะ คุณมีโชคใหญ่อยู่ในมือ คุณมีสมบัติล้ำค่าอยู่กับกาย นะคะ โอเค โอเค 2เหรียญนะคะ ได้สำรับนะคะ 5ถ้วยนะคะ พลังหลากหลายนะ อาจจะตรงบางส่วนอาจจะตรงทั้งหมดหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ หมอฟางจะพูดเท่าที่ตัวเองรับมาได้เนาะ รับมาสื่อสารได้นะคะ บางคนบางท่านตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบ ใจอะมันนิ่ง กายมันนิ่งนะ แต่ใจมันฟุ้งซ่าน แล้วก็เป็นคนที่บางคนบางท่านมีมากเลยในเรื่องของทรัพย์ปัจจัย แต่ภายในรู้สึกว่าไม่เต็มพร้อม แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ รู้สึกว่ากำลังออกจากช่วงเวลาค่ำคืนอันมืดมิดทางด้านจิตวิญญาณ อยู่ในช่วงของรอยต่อของตุลาการนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านกำลังวนกลับมาในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวคุณเอง รวมถึงการต่อยอดกับสิ่งที่คุณศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติ หรือทำการ ลงเรียน หรือว่าปลูกสร้างเมล็ดพันธุ์ทางความคิด ทางสิ่งทางความรู้สึกเนาะ สร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเองใหม่ ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน บางคนได้รับสารจากจักรวาลมาแล้ว จากคลิปก่อนหน้านี้ที่คุณฟัง จากเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่คุณเจอ คุณได้มันมาแล้ว คุณมีเมล็ดพันธุ์อันล้ำค่าอยู่ในมือคุณแล้ว แล้วคุณเป็นคนที่นิ่งสงบ มันมีช่วงเวลาที่แบบว่า เหมือนกราฟอะที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอะตอนเนี้ยกับเจ้าของคลิปอะ กับเจ้าของคลิป แต่คุณมีความสามารถนะคะ ขอให้คุณรู้ไว้เลย อะไรที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะแปลว่าคุณรับมือมันได้ คุณมีศักยภาพมากพอที่จะรับมือกับมัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณอะหมอฟางรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนคลื่นทะเลอะ ที่พอมันซัดมา เราจักรวาลถามคุณว่า คุณจะนิ่ง ในการรับมือมันได้ไหม คุณจะยังสงบอยู่ไหม ต่อให้คุณเจอคลื่นพายุ แล้วจากความสงบมันมีสติขึ้นมา มันมีปัญญาเกิดขึ้นมา คุณจะฟังเสียงปัญญานั้นไหม มันมีเสียงเยอะแยะมากมาย ที่มันมาดังอยู่ในหูคุณ มันดังในความคิด มันดังอยู่ในจินตนาการ และมันดังอยู่ในความฝัน คุณจะยังคงนิ่งเพิกเฉย หรือคุณจะนำปัญญาตรงนั้นออกมาต่อยอด หรือว่า คุณจะ action ยังไง เหมือนมันเป็นการตัดสินใจของคุณล้วนๆอะ แล้วมันอยู่ที่คุณแล้วอะว่าคุณจะมี mindset ยังไง มีการใช้ชีวิตยังไง ถ้าคุณเจอกับสถานการณ์นี้ มันเหมือนคุณมีของล้ำค่าอยู่ในมือ คุณมีพรสวรรค์ คุณมีทักษะ คุณมีปัญญา คุณมีพรสวรรค์ คุณมีโอกาสในชีวิตเยอะแยะมากมาย แต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะก้าวไปหรือว่าคุณจะจมปักอยู่กับ อะไรเดิมๆ สิ่งเดิมๆในชีวิตของคุณ มันพูดมันเหมือนง่ายนะ แต่เวลาเราเจอจริงอะความเจ็บช้ำ ความเสียใจ ความรู้สึกสิ้นหวัง แล้วก็ฝันร้ายที่เราเจอมันมาตลอดเวลา ความวิตก ความกังวล ความทุกข์ใจจากเรื่องราวในอดีต ความผิดพลาดจากการลงทุน การศึกษา การเรียนรู้ การต่อยอด และความเชื่อต่างๆ ที่มัน หล่อหลอมเรามา บางครั้งเราก็ไม่ใช่ว่า จะก้าวออกมาได้ซะทีเดียว แต่ขอให้คุณเชื่อไว้เลยนะคะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดกับคุณอะมันมีเหตุเสมอ ถ้าในเรื่องของ spiritual แล้วจากประสบการณ์เลยนะ จากประสบการณ์จริงที่หมอฟางเจอ เรื่องราวของเรามันจะเป็น ประสบการณ์ล้ำเลิศ ที่จะส่งต่อให้กับผู้คนได้เห็นว่าคุณก้าวออกมาจากเหตุการณ์นั้นได้อย่างไร ยิ่งคุณเจอประสบการณ์ในชีวิตเยอะแยะมากมาย แล้วสิ่งนั้นยิ่งวนกลับมา แล้วคุณมีวิธีการที่จะรับมือแล้วก็ออกมาจากสถานการณ์นั้นได้ เนี่ยนี่แหละคือของขวัญล้ำค่าที่จักรวาลมอบมาให้คุณ เพราะคุณมีความสามารถในการออกมาได้ แล้วสิ่งนี้มันคือสิ่งที่จะส่งต่อให้กับโลกใบนี้ได้อีกเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า สิ่งนี้นั้นมีประโยชน์ให้กับผู้คนนะ แล้วคุณมองเห็นว่า คุณสามารถเป็นตะเกียงให้กับผู้คน อีกต่อไปได้นะคะ ไม่มีใครมาบังคับให้คุณได้เป็นอะไรหรือทำอะไร คุณเป็นอยู่แล้วนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะทำในสิ่งที่คุณเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มาพร้อมกับจิตใจอันเบิกกว้าง นะ หลายๆพลังงานนะคะ หลายพลังงานนะที่เข้ามา กับอีกเนี่ย พลังงานที่มาพร้อมกับใจที่เปิดกว้าง แล้วก็พร้อมแล้วที่จะเอาความรู้สารที่คุณได้รับเอา มาลงดินนะคะ เอามาต่อยอดเมล็ดพันธุ์ ที่คุณได้รับมาโอกาสที่คุณได้รับมาปัจจัยที่คุณได้มา หรือองค์ภูมิปัญญาที่คุณได้มานำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดอีกต่อไปนะคะ เป็นพลังงานของเจ้าของคลิปนะคะ ถ้าใช่ ถ้าตรงเราไปฟังกันต่อ คุณอาจจะตอนนี้อาจจะปนเปตัวเองก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือกำลังออกจากสภาวะที่แบบว่า เดินออกมาจากความรู้สึกที่แบบว่ามืดมืดมน รู้สึกว่า มันต้องจบแล้วอะอะไรที่มันต้องจบแปลว่ามันไม่ใช่แล้วนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาดูแล้วอะต้องมา ดูใจตัวเราเองละ แล้วก็มาดูกันต่อว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไร นะคะ ในวันนี้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะหมอฟ้าต้องขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นได้ขนาดนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฟางมีกำลังใจในการออกมาสื่อสาร ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าเสียงของฟางนั้น มีคนรอฟังอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ การกดไลค์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง และขอบคุณที่ไว้วางใจในการให้ฟาง ได้ส่งต่อองค์ความรู้นะคะ ในคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ แล้วก็คอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพ ขอบคุณที่มาลงเรียนคอร์สกับหมอฟางค่ะ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้หมอฟางมีโปรเนาะ โปรดูดวงรายปีนะคะก็คือ888บาทนะ1ปีรับเพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะกับราคานี้นะคะเพราะว่าข้อความเยอะมากนะตอนนี้หมอฟางยังส่งไปได้ไม่เยอะมากนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ เหลืออีกประมาณ60กว่าท่านนะคะรับจำนวนจำกัดค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะถ้าสนใจก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะหมอฟางเห็นไลน์แล้วก็จะรีบเข้าไปตอบนะคะส่งรายละเอียดให้กันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะแล้วมาดูกันว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร พลังงานของเพื่อนๆจะให้หมอฟางได้ถ่ายทอดข้อความใดคะ อบอุ่นเนาะเพราะพลังงานอบอุ่นอะแล้วก็พลังงานแบบว่าเหมือนออกมาจากสภาวะค่ำคืนนั้นมืดมิดหรือปลดล็อกตัวเองได้แล้ว นะคะ กำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้านะชาริออต10เหรียญ ลูกคาดไปเลย นะคะ Temperance โชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงไป คำนี้เลยค่ะโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงไปลิ้นพันอะ Temperance ขึ้นมาปรับที่เราเบาที่สุด จักรวาล confirm พลังงานของเพื่อนๆทิศทางที่คุณจะไปเนาะเพราะว่าพลังงานในวันนี้หนักแน่นมากแล้วแล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ในมืออยู่แล้วแล้วก็มองเห็นแล้วว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรานะทำไมเราต้องมาคอยเป็นผู้ถูกกระทำเสมอแล้วทำไมเราต้องมี mindset นั่นล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณ ได้มาตกตะกอน ความคิดของตัวคุณเองแล้วก็ได้ มาทำความเข้าใจอะเอ๊ะว่าทำไมเราต้องมาเจอเรื่องนี้นะ ทำไมสุขมันสุขไม่สุดนะแล้วทำไมมันทุกข์มันต้องทุกข์ตลอดขนาดนี้นะทำไมสิ่งนี้มันวนกลับมาให้เราเจอเสมอล่ะ เพราะอะไรนะเพราะอะไรสิ่งที่คุณคิดนั้นมันถูกแล้วค่ะ หมอฟางเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น เพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาปรับที่เราเบาที่สุด แล้วนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไป แล้วมันคือการที่วางรากฐานของคุณถ้าคุณจะปลดล็อกทางด้านการเงินหมอฟางบอกได้เลยคุณปลดล็อกได้จากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วก็กำลังทำมัน อันนี้คือคำยืนยันจาก Universe และจักรวาลบางครั้งมันอาจขัดแย้งกับผู้คนในสังคมหรือมันอาจจะขัดแย้งกับใครไปบ้างแต่ มันตรงใจเราอะ แค่นั้นเลยเท่านั้นเลยทำมันเลย นี่คือสิ่งที่หมอฟางอยากบอก แล้วถ้าคุณรู้ว่าทิศทางชีวิตคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง confirm ค่ะ คุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งสภาวะภายในแล้วก็โลกภายนอกด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานภายในของคุณคือพลังงานแห่งความหนักแน่น ความ abundance และความอุดมสมบูรณ์ ความตั้งหลักตั้งฐานได้กับชีวิตของตัวคุณเอง แล้วก็เห็นทิศทางในชีวิตของตัวคุณเอง ขอให้คุณขับเคลื่อนไปในชีวิตของคุณเลย ไม่มีใครมาบงการชีวิตคุณ สิ่งที่คุณเจอมา มันได้พาคุณไปสู่ทิศทางที่ ใช่แล้ว แล้วมันจะออกดอกออกผลด้วย นำพาซึ่งความมั่งคั่งทั้งภายใน แล้วก็ความมั่งคั่งภายนอก ทั้งความสุข เตรียมฉลองเลยค่ะ ชีวิตของคุณอะ เตรียมฉลองเลย มันมาจากอะไรรู้ไหม จากการที่คุณเนี่ย ฝึกฝนปฏิบัติ ทำไมถึงบอกว่ามาจากการที่คุณฝึกฝนปฏิบัติ ถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดเหตุการณ์ในชีวิตของคุณอย่างที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีสติเลย คุณเจอคลื่นพายุซัดมา แล้วคุณไม่มีสติเลย อยู่ดีคุณก็กระโดดลงออกจากเรือ ละทิ้งไปกลางคัน คุณมองดูซิว่าเรือลำนั้นจะยัง ล่องลอยอยู่ในทะเลได้ไหม ไม่ได้ แต่คุณรับมือมันได้ เนี่ยนั่นแหละ คือคนที่จะไปถึงฝั่ง นะคะ พลังงานในวันนี้นะ แล้วสิ่งที่ไพ่เขาขึ้นมาเลยก็คือ Chariot ค่ะ ว้าว สุดๆนะ พลังงานของเพื่อนอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ถ้าจะเปิดต่อก็ค่อยเปิดต่อแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ขับเคลื่อนไปเลยค่ะ ทิศทางที่เพื่อนไป ลุกคาดค่ะ ถูกต้องแล้ว ไปเลยค่ะ คุณจะทำมันสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ โดยมีสติปัญญาในการรับรู้ของตัวคุณเองนั่นแหละในการทำนะคะ ให้ใจของคุณได้นำทางเลยนะ แล้วก็มีหลายพลังงานมากๆที่เข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้เห็นได้เด่นชัด บางคนต้องใช้คำว่าคุณรักตัวเอง คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้ว แล้วจักรวาลก็จะส่งความสัมพันธ์ที่ดีมาให้กับคุณด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวที่ดียิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น คุยกันรู้เรื่องอะ พูดภาษาที่ต่างกันแต่เขาเข้าใจนะ เขาเข้าใจในรูปแบบที่เราเป็นเรา เขาไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเรานะ แล้วเราก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงใครนะ เนี่ยมันคือ mindset ของคุณอะ มันคือสิ่งที่คุณเข้าถึงมันแล้ว มันคือสิ่งที่คุณแบบว่ารับรู้มันแล้วอะ ว่าชีวิตคนเราอะ มันก็มีขึ้น มันก็มีลง เราเข้าใจเขา เขาเข้าใจเรา นะ ใครไม่เข้าใจเราก็เรื่องของเขา มันมีสิ่งของเขาอะ เขาจะมีการกระทำการ action ยังไงก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นสภาวะของความปลงด้วยนะ ปลงแล้วก็เบา แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆอะ ในวันนี้ที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี้ ไม่ว่าคุณเจออะไรคุณเอาอยู่ นะคะ ไม่ว่าคุณเจอเรื่องราวอะไรมากกว่านี้ หมอฟางรู้สึกว่าคุณผ่านแล้วอะ คุณผ่านบททดสอบอะ เหมือนชีวิตคุณลอยลอยลำลอยเหนือ คุณกำลังเจอกลุ่มเจอทีมด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้เจอครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณ คุณกำลังจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชีวิต รวมถึงทีม support ของคุณ กลุ่มทีม ทีมเวิร์ค คุณอาจจะได้ทำงานเป็นทีม ตอนนี้นะ ถ้ามีการลงทุนหุ้นมากกว่า 3 คนขึ้นไปก็เป็นดี ทรัพย์เปิดทิศทางเปิดนะคะ The Moon Queen ถือไม้ อ่ะ ตามมานะ Justice นะคะ เรื่องราวที่คุณได้เจอมา เพราะว่าฟังบอกแล้วไพ่เล่าเรื่องเนาะ เรื่องราวที่คุณเจอมา ขอให้คุณมารู้ไว้เลยว่ามันคือการทำงานของภายในแล้วก็ตัวตนภายในของคุณ ซึ่งคุณคือแมวเก้าชีวิตอยู่แล้วอะคุณคือ ผู้นำอยู่แล้วนะ ผู้นำองค์กร ผู้นำศักยภาพของคุณ คุณคือคนที่จะก้าวออกมาได้ในทุกๆสถานการณ์อยู่แล้ว แล้วก็นี่อาจจะเป็นผลจากการกระทำของคุณในอดีต มันอาจจะเป็นผลของอะไรก็ตามในกรรมเก่าในคุณจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ก่อนหน้านี้นะ ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่ามันจบสิ้นลงแล้ว แล้วก็มันถึงเวลาแห่งการฟ้าเปิดสำหรับคุณ มันอยู่ที่คุณแล้วว่า คุณจะแต่งแต้มสีสันของความสุขชีวิตของคุณอย่างไรหลังจากนี้ วันนี้เป็นพลังงานของการมา พูดให้กำลังใจกับเพื่อนๆมากกว่า ว่าทิศทางชีวิตของคุณอ่ะ มันคือการ ที่คุณเข้าใจแล้วว่าชีวิตของคุณมันมีบ้างที่เราจะต้องเจอทั้ง อุปสรรคและปัญหาไม่ว่าจะเป็นความท้าทายในกลยุทธ์ในการทำงานกิจการการค้า หรือว่าการที่จะต่อสู้แข่งขันกันในสังคมหรืออะไรมากมาย แต่ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า ไม่มีอะไรมา ก้ำกายคุณได้ถ้าคุณไม่ได้เปิดให้มันเข้ามามีอิทธิพล คุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร คุณไม่จำเป็นต้องเอาสิ่งใด มาทำให้คุณต้องแบบว่า แตกต่างบ้างมันก็สวยนะ แตกต่างมันก็ลงตัวนะอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีกลยุทธ์ในการปรับหรือว่ารับมือกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิต เพราะหมอฟางรู้สึกได้เลยว่า ล่ำส่ำอะพลังงานรวยอะ ไม่รู้จะพูดยังไง พลังงานรวยอะค่ะ พลังงานของความ abundant อะพลังงานของคนที่เต็มพร้อมแล้วอะแล้วไม่ว่าคุณจะขับเคลื่อนไปในทิศทางใดก็ตาม คุณจะ มีแต่ความสุขอะ อะไรก็ตามที่คุณเลือกมาคือคุณยอมรับมันได้อะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต นี่คือสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดถึงเจ้าของคลิปในวันนี้นะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตไปเลย นี่เลยหนึ่งไม้ The Empress นะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ รวมถึงอัศวินดาบนะคะ ใต้สำรับ อัศวิน รา10เหรียญ แล้วก็นี่เลยเนาะ ราชินีไม้ The Empress เฮ้ยชีวิตดีจัง รู้สึกได้อ่ะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตดีจังเหมือนไพ่เขาเล่าเรื่องให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะในวันนี้เนาะ ชีวิตอ่ะมันเป็นยังไงมันสวยงามเสมออยู่ที่ว่าเราอ่ะจะแต่งแต้มสีสันมันยังไง นี่คือถ้อยคำที่อยากบอกกับคุณนะแล้วก็ใช้ชีวิตในความสุขไปเลยไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออะไรในชีวิตจริงๆ ขอให้ดำรงอยู่ในความรู้สึกแฮปปี้มีความสุขและมองทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในชีวิตของคุณ คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณกำเนิดเกิดสิ่งใหม่ได้เสมอคุณตัดสินใจใหม่ได้เสมอ คุณทำมันใหม่ได้เสมอ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคุณให้โอกาสทุกคนได้อย่าลืมให้โอกาสตัวเองได้ยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขในแบบของคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ คุณคือผู้เลือกคุณจะได้เรียนรู้บทเรียนอะไรรู้ไหมคะในตอนนี้ที่หมอฟางสัมผัสได้ รักไร้เงื่อนไข ความรู้สึกในวันนี้ กับคลิปเนี้ย คือพลังรักไร้เงื่อนไข หมอฟางถึงได้รู้สึกว่ามันอบอุ่นมากๆแล้วมันเบามากๆเหมือนคุณหนักมาเยอะแล้วเนาะ เหมือนคุณหนักมามากๆแหละกับประสบการณ์ชีวิตที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตความกังวลใจมืดแปดด้านสับสนวุ่นวายงานหนัก งานเหนื่อยการแบกรับครอบครัวการเจอชีวิตอะไรมากมายก็ตาม แต่พลังงานในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอะเพื่อทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าชีวิตอะ มันมีทั้ง การออกนอกกรอบแล้วก็อยู่ในกรอบ การต้องวาดรูปแล้วลงสีมันจะเลอะไปบ้างมันก็คือศิลปะของการใช้ชีวิต ถ้าเราไปยึดมันมากเราก็ทุกข์อะไรที่มันเกินอ่ะมันไม่ มันก็ไม่ มันใช้ชีวิตไม่สนุกอ่ะมันใช้ชีวิตไม่มีความสุข มันอยู่ที่ว่าคุณจะสมดุลการใช้ชีวิตของคุณได้ยังไง คุณจะโอบอุ้มทุกคนไปเลยบางครั้งคุณก็จะเหนื่อยไป แต่ถ้าคุณฮีลตัวเองได้คุณสามารถรักษาตัวคุณเองได้คุณจะเป็นร่มโพล่มไทรให้กับผู้คนอีกมากมาย หมอฟางสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความมีความสุขความพรั่งพร้อมความอบันดาลและความอุดมสมบูรณ์ที่คุณตั้งประสงค์ไปสู่จุดๆนั้นนะแล้วคุณทำมันได้นี่คือการ confirm ของหมอฟางแล้วความรักและเงื่อนไขอ่ะมันไม่ใช่การที่เราอ่ะเปิดให้ใครก็ตามเข้ามาทำร้ายเราหรือเรายอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาล หรือว่าสิ่งที่ใครทำกับเรา ไม่ใช่จักรวาลสิมันเป็นเพราะใครทำกับเราเพราะเราดึงดูดเข้ามาแล้วก็เข้ามาฟ้อเราด้วย เข้ามาทดสอบเรา แต่มันเป็นการที่ว่าเรากล้าไหมที่จะปฏิเสธว่าเอ้ยงานนี้เรามันไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตเรานะเรากล้าปฏิเสธมันไหม สิ่งนี้มันสารนี้มันไม่ใช่อ่ะคุณแยกแยะมันออกไหม นี่เลยซึ่งหมอฟางเชื่อว่าคุณทำมันได้แล้วคุณมีสติมากพอคุณมี awareness อะการตระหนักรู้และการรับรู้ที่ผ่านออกจากใจของคุณอะผ่านจากกระที่สี่ของคุณอะหมอฟางสัมผัสได้ถึงใจที่เบิกบานแล้วก็ฐานตั้งมั่นของรู้จักกะ ที่ มันส่งตรงมาถึงแล้วอะเหมือนคุณกำลัง ไหลไปกับ ไหลลื่นอะไหลโฟไปกับ ท่วงทำนองของชีวิตอะ จังหวะของชีวิตอะ ซึ่งเนี่ยนี่แหละก็คือ confirm ค่ะ confirm พลังงานโอ้โหฐานพลังงานของคุณหนักมากนะหนักแน่นนะหนักแน่นนะคะพลังงานแห่งความสมดุลแล้วก็ความสุขของคุณอะคุณมีทั้งความธรรมะภายใน แล้วก็ ปัญญาในการมาใช้ในโลกใบนี้ ซึ่งบทเรียนนี้ คุณผ่านค่ะ คุณผ่าน รักไร้เงื่อนไขในการนำทางให้กับชีวิตของคุณ ก็มีความสุขนะที่ได้มาอ่านอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะท้าทายเนาะเพราะให้ไพ่เขาได้เล่าเรื่องแล้วมันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบว่าบอกว่าชีวิตคุณจะไปทิศทางไหนหลังจากนี้ประมาณนี้มากกว่านะคะแล้วมาดูกันว่า จักรวาลมีอะไรอยากจะแนะนำให้กับ พลังงานของเพื่อนๆพี่ๆเพิ่มเติมไหมคะกัลยาณมิตรครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณของหมอฟาง ปลงอะพลังงานปลง นะคะ5ดาบนะคะ The Sun นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็ The Fool อะไรที่มันผูกใจเจ็บอะมันทำให้เราทุกข์ ขอให้คุณวางมันลงแล้วชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ นี่คือถ้อยคำที่อยากจะส่งต่อของเพื่อนๆบางสิ่งบางอย่างอะมันไม่ได้ขับเคลื่อนไปในเวลาเดียวกันแต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเมื่อเราวางใจแล้วเราก้าวออกมาสู่ทิศทางใหม่ๆของชีวิตอะคุณจะค้นพบได้เลยว่า แค่นี้เอง แค่นี้เองแค่วางมันลงแค่ บางเรื่องราวในชีวิตของเราเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกคนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องไปเถียงกับคนที่มี mindset ต่างเราต่างกันกับเราหรือว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะใครเลยเพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขหรือว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปบอกป่าวประกาศในสิ่งที่คุณรู้ในสิ่งที่คุณเชื่อเลยคุณแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่คุณมีความสุขไปกับมันเท่านั้นเลย นั่นคือสิ่งที่จิตวิญญาณตามหาของคุณนะมาฟังรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนกับช่วงเวลาของคุณกับคนที่แบบว่า หลอมรวมพละกำลังอะแล้วก็สูดหายใจลึกๆให้เต็มปอดอะ มันเป็นพลังงานเนี้ยมันเหมือนกับก้าวข้างหน้าของคุณจะเป็นก้าวที่คุณกำลังจะ ไปสู่ทิศทางที่แบบว่ากำเนิดเกิดสร้างสิ่งใหม่ๆหรือได้รังสรรค์สิ่งสวยงามใหม่ๆในโลกใบนี้ค่ะมันเป็นพลังงานนี้นะถ้าสิ่งที่หมอฟางสัมผัสได้นะ ในอนาคตอันใกล้นี้ คุณกำลังจะได้ปลดล็อกชีวิตของตัวเองทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพการเบากายสบายใจสุขกายสบายใจนะคะแล้วก็เงินเต็มบัญชีจ่ายไปเท่าไหร่ ก็มีมาเติมแล้วก็องค์ภูมิปัญญา มีมาเติมตลอดนะสะสมไปแล้วได้หล่อเลี้ยงทั้งชีวิตของคุณและคนในครอบครัวแล้วก็เป็นพลังงานที่ กำเนิดเกิดสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะต้องใช้คำพูดนี้นะเปลี่ยน vibration ของตัวคุณเองแล้วมันจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานของบุคคลรอบข้างรวมถึงคนในครอบครัวคนในองค์กรคนรักอย่างเงี้ยเป็นพลังงานรักไร้เงื่อนไขค่ะรักเปลี่ยนโลกอะ เข้าใจไหมคะเนี่ยคือพลังงานของเจ้าของคลิป แล้วถ้าสิ่งที่หมอฟางบอกได้เลยนะคะอิสระในทุกๆมิติ อิสระในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็การที่คุณแบบว่า คุณปฏิบัติมาดีอะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะปฏิบัติมาดีมันมาจากการที่คุณเป็น The Hermit มา คุณผ่านเรื่องราวในชีวิตมาเยอะแล้วคุณก็ตกตะกอนชีวิตมาเยอะแล้วแล้วในคลิปนี้เลยก็คือรักนำทางค่ะ รักชนะทุกสิ่งต่อให้คุณไม่ได้ต้องการที่จะไปแข่งหรือว่าคุณแค่เป็นน้ำชโลมใจ ให้กับบุคคลรอบข้างคุณแค่ยิ้มโลกก็เปลี่ยนแล้วค่ะ นี่เลยนะ ในวันที่คุณรู้สึกทุกข์คุณมีวิธีการรับมือกับตัวคุณเองคุณยอมรับในสิ่งที่คุณทุกข์คุณยอมรับแล้วคุณก็ให้อภัยตัวเองในสิ่งที่ผ่านมา มันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า ติดสุขอ่ะมันไม่ได้สภาวะนั้นนะมันไม่ใช่คนที่แบบว่าติดอยู่กับการ ทำสมาธิหรือว่า อย่างนั้นเลยแต่มันเป็นการที่คุณเข้าใจคำว่าสมาธิและเอามาใช้ในโลกใบนี้ได้สมาธิอยู่ในทุกที่ สมาธิอยู่ในทุกๆอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความว่างนะ สมาธิอยู่ทุกๆขณะจิต นี่คือคนที่ เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้นะคะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นชีวิตคุณหลังจากนี้นะแล้วถ้า อนาคตเนาะอันใกล้นี้นี่แหละอันใกล้นี้นะคะไม่เกินพฤษภา สำหรับฟังนะไม่เกินวันศุกร์วันอาทิตย์หรือว่า ชีวิตของคุณ มันได้เริ่มต้นใหม่อะ หมอฟางรู้สึกอย่างนี้มันผ่านกระบวนการอะไรมาเยอะแยะแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบว่า เป็นอิสระ เป็นอิสระจากพันธนาการเป็นอิสระจากความรู้สึก บาดแผลในวัยเด็กหรือว่าเรื่องราวต่างๆปมกรรมอะไรต่างๆซึ่งคุณมองว่า ทุกอย่างมันมีวาระของมันแล้วเราได้มาเกิดยังโลกใบใหม่แล้วเราได้เกิดมามิตินี้แหละมันอยู่ที่ว่าเราทำปัจจุบันขณะได้ยังไงเราไม่ได้สร้างกรรมไม่ดีเพิ่มแล้วก็เราก็ ใช้ชีวิตสอดคล้องไปกับธรรมชาติภายในตนทำในสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ได้หายใจเต็มปอดในทุกๆวันได้มีตังเต็มบัญชีในแบบของคุณนะคะ ซึ่งพลังงานรวยมากตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ถ้าอยากจะให้ทำคลิปหัวข้ออะไรก็บอกกันได้นะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่มีให้กันค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวของเพื่อนๆให้หมอฟังฟังบ้างด้วยก็ได้นะคะอยากรับรู้เนาะอยากรับรู้นะว่า energy ตรงไหม กับพลังงานที่ได้มา เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย พลังงานเปลี่ยนแบบ เยอะมาก ไม่ว่าคุณจะมาฟังหมอฟางช่วงไหนก็ตามนะ คอมเมนต์บอกหมอฟางหน่อยได้ไหมคะ เพราะหมอฟางสัมผัสได้ถึง energy ใหม่ energy ใหม่ energy ของความ สุขกายสบายใจปล่อยวาง ได้มากยิ่งขึ้น ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ต่อให้ชีวิตจะเจอกับ คลื่นทะเลน้ำซัดอะไรก็ตาม แต่คุณไม่กระต่ายตื่นตูมอะ คุณ มีการ รับมือเนาะ คือพอเจอปุ๊บ จัดการได้ เนี่ยมันเป็นพลังงานเนี้ย ก็ถ้าใช่ถ้าตรงอย่างนั้นก็บอกกับหมอฟางหน่อยนะคะ ฟางเองก็ตื่นเต้นกับการได้สัมผัสพลังงานใหม่ๆเนาะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรมากๆค่ะที่สละเวลา มารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าสนใจเรียนคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้แล้วก็คอร์สอ่านไพ่พื้นฐานอย่างมืออาชีพนะคะ 2,489 บาทกับ 1,414 บาทนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆไม่ใช่แค่การทำนาย แต่จะเป็นการปลดล็อกตัวเองในทุกๆมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการในคอร์สอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ในการฮีลรักษาเยียวยาบาดแผลนะคะ แล้วก็โซต่างๆนะคะ ที่หมอฟางได้ให้องค์ความรู้ไว้ในนั้น แล้วก็การแผ่ แสงของเราในโซเชียลต่างๆนะ ตรงนี้หมอฟางได้ ไกด์ไว้เพิ่มเติมนะคะ ในช่องทางการสร้างรายได้เนาะทั้ง2คอร์สเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูดวงเนาะรายปีผ่านดวงดาวนะคะ แล้วก็ birth chart ของเพื่อน ซึ่งจะตรงในมิติของ เนี่ย การทำมุมของดวงดาวส่งผลอะไรต่อการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณของ full moon new moon ต่างๆเนาะจังหวะและไทม์ไลน์ของชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหนในปี 2026 นี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ 888 บาท สนใจก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณจากหัวใจค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ